อ้างคำมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันเลเวลหนึ่งนะคะ กับ Day สิบเก้า นะ ห้า สัมผัสนะคะ โปรแกรมจิตนะ เร่งนะคะ ความมั่งคั่งแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สัมผัสด้วยการพูดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะนะคะ เออนะคะ ฉันมีสมองหมื่นล้านนะคะ ฉันนะคะ นี่แหละสมองสุดอัจฉริยะค่ะ ฉันเป็นอายุน้อยร้อยล้าน อันนี้เราพูดกับตัวเองนะคะเนาะ พูดไปเลยค่ะนะคะ ข้อที่สองนะคะ วันนี้สัมผัสด้วยร่างกายของเรานะคะ ฉันร่างกายแข็งแรงและทรงพลังนะ ฉันสามารถดึงดูดนะสิ่งที่ฉันปรารถนาได้แบบง่ายสบายๆค่ะ ข้อที่สามนะคะ สัมผัสด้วยการได้ยินค่ะ พูดถึงสิ่งที่คุณนะปรารถนานะคะบ่อยๆนะคะเนาะอ่านะคะ ข้อที่สี่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะเนาะ พูดด้วยนะคะ หัวใจที่อิ่มเต็มของคุณนะคะ สัมผัสด้วยหัวใจที่อิ่มเต็มของคุณนะคะเนาะ ข้อที่ห้าค่ะ สัมผัสด้วยการเห็นค่ะ visualization นะคะ สัมผัสมโนนะคะ รู้สึกนะคะ เห็นภาพว่าเราได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ นี่แหละนะคะ คือห้าสัมผัสนะคะ ที่ทำให้คุณนะ โปรแกรมจิตได้แบบมั่งคั่งนะ